ครับพี่น้องกินข้าวเที่ยงกันครับ เช้าไม่ได้กินครับ แต่ก่อนกินข้าวเที่ยงนี่ครับ ต้นหูลิงนะครับ นี่ลูกมันครับ นี่ครับ ลูกเต็มเลยครับ
โอ้ย
อันนี้เราจะมากินแก้วลูกหูลิงกันครับ ครับ
จ้ำแจ่วแดงๆนี่ครับ
บ้านสมต้นฝาดอยู่ บ้านสมไปไหนฝาดอยู่ มันฝาด
กูเมืองกูเอ้ยกินมื้อนี้มึงเฮ็ดเอง
มันยังไม่เปรี้ยวนะครับ พอฝาดฝาดพอเคี้ยวครับ พี่ผมยังเงายังสมเก็บผิดเลยเสียเอ้ยใส่หมอ พี่ต้มเปียกหนาๆสิ ครับต้มปลาใส่ลูกหูลิงนะครับ
ใส่บักหูเหมียน
หูเมียน
โอ้ยปลาคอสุกบ่น้อยเนาะ
ขอใส่ก้อนหมู
พอถ้วยนี่กูพอแล้ว เดี๋ยวมาหลายตัวเดียวพอเทลงเทลงอีกเออเทลงหันหมดเลยเออนี่หนามันเอาคุยเดียวหมดไม่ไผ่
ได้ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งได้จังหวะใกล้กับตะไคร่พี่น้องเอ้ย
งานพิเศษมากไงงานพิเศษ
ต้มกาแฟบ่
มันสิฮู้จักตัวกาแฟจักอยู่ไสมีผู้ใดบ่มาบ่กินเด้อกาแฟ
บ่กินน้ำดอกกาแฟบ่แซ่บ
เจ้าแซ่บเจ้าแซ่บกินแล้ว
โอ้ย
หาพี่น้องกลับกล้องหน่อยดีกว่า มันถึงจะได้เห็นคนสดแซ่บ
กูว่าสิไปลาบกูแซ่บประสูตรกูกะกำคอยมันคือตายวะสนุกต้องไงแปลงยังเลย
ๆต้มปลาร้อนๆครับพี่น้อง
คนยองไปแห้งก็เหรอ
น้องอย่าง
กูกำแล้วกูสินี่มันคือกูเลย
แล้วมึงหมดเนี่ย
ครับนะครับ เต็มเต็ม steam ครับ วันนี้สี่คนครับ วันนี้สี่คน มาสี่คน ตึกแหสี่คน
มีคน
เดี๋ยวคนตำมับแล้วพูดเลย
มาคอตัวนั้น ว่าไหนซื้อๆเนี่ยสายเกเรเลยเห็นไหม
เฮ้ย
นี่ อยู่ในแห ต้มซะเลย
ต้มซะเลย
ของบ่ดี
ร้อนครับพี่น้อง คือฮ้อนแท้ เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งผีปลาตากินเบิ้ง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  พูดนะโอ้ยแสบคัก โอ้ยเสียงสดก็ได้ พูดนะพูดนะ
สุดยำห้อย หอนครับ ผู้ใด เอาปลาคอขึ้น จมบันพญาธร
เอาละครับพี่น้อง กินข้าวกันก่อนครับ หิวจัดนะครับพี่น้อง เราก็มาสรุป ความหมานของเราครับว่าจะมีมากมีน้อยเท่าไหร่แต่ดูแล้ววันนี้คงไม่หมานเท่าไหร่ครับวันนี้ เล็กน้อยครับ ไม่เยอะครับไม่เยอะ วันนี้ได้ไม่เยอะครับได้ไม่เยอะ ได้เล็กน้อย มาดูกันครับพี่น้องจะได้เยอะได้น้อยเท่าไหร่นะครับกับการหาอยู่หากินแบบบ้านๆของผมนะครับ ครับ ไปช่อนไม่กี่ตัวครับ4 ตัวนะครับ นอกนั้นเป็นปลาขาวหมดเลยครับ ก็ ต้มกินบ้างนะครับ การหาอยู่หากินก็ต้องต้มกินบ้างนะครับกลับมาบ้านได้เท่าไหร่ค่อยว่ากันเหลือเท่าไหร่ค่อยว่ากันนะครับ ประมาณนี้แหละครับ ก็คงจะไม่มีอะไรมากวันนี้มีหมานเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับพี่น้องกับการหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับกับการหาอยู่หากินแบบบ้านๆของผมนะครับสวัสดีครับ